สวัสดีครับผมสวัสดีคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับมีเป็นมิกเซอร์มือสองนะครับมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Elto นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น หนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น เอฟ เอ็กซ์ ก็ เหมือนเดิมครับ มีเอฟเฟกต์ให้ในตัวนะครับ ตัวนี้เป็น mix สำหรับเอาไปใช้งานในบ้านหรือเอาไว้ร้องคาราโอเกะรับงานเล็กๆก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถ ต่อไมค์ได้นะครับ ต่อไมค์ได้สี่ channel นะครับ แล้วก็มีสเตอร์นะครับ มีสเตอร์ให้สอง channel นะครับ รวมแล้วก็เป็นอ่าแปด channel นะครับแปด channel ก็เพราะว่าสเตอร์ก็มี ห้าทับหกแล้วก็เจ็ดทับแปดนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่ง channel สามารถต่อได้สอง สองลายนะครับ ก็ตัวนี้ ปุ่ม gain ใช้งานปกตินะครับ ปุ่ม gain โซนด้านบนใช้งานปกตินะครับ ปุ่มเป็น อี คิว นะครับ Low Mid High ใช้งานปกตินะครับ ปุ่ม Aux ปกติครับ ปุ่มนี้ปุ่ม Effect ปกติ Balance ปกติครับ ปุ่ม Level ปกตินะครับ Volume Level ปกตินะครับ Volume Level Main ก็ปกตินะครับ ในส่วนของ Effect ก็ใช้งานปกติทุกโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ mix ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอบางปะอินนะครับ เบอร์โทรติดต่อสอบถามก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ มาผมผมพามาดูในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับในนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัว mix ก็สภาพก็ยังถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Elto นะครับ ตัวนี้จะมี มีปุ่ม low cut ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะจะแตกต่างจากตัวดำที่ผมเคยให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ low cut ก็คือ เอาไว้ตัดเสียงรบกวน จากไมค์ออกนะครับ ตัวนี้ main main output จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ มี เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็น แจ็ค phone ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นออกไปเป็น aux ไปเป็นมอนิเตอร์ เป็นหูฟังประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไฟวิ่งจะโค้ง โค้งรับกับในส่วนของ volume นะครับ volume main นะครับ ตัวนี้ อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ให้เป็น เอ ซี สิบแปด โวลต์ เป็นอะแดปเตอร์เดิมนะครับ เป็นอะแดปเตอร์เดิมๆนะครับ เป็นอะแดปเตอร์แท้เดิมๆนะครับ สายไม่ขาดนะครับ สายไม่ขาดตัวนี้ นี่ในส่วนของด้านหน้า อันนี้ด้านล่างนะครับ อันนี้ส่วนของด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า power on off ตัวนี้จะเป็นอ่า on off ไฟ phantom นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต่อ เอ ซี adapter นะครับ สิบแปด โวลต์ อันนี้ด้านล่างนะครับ นี่ด้านข้าง ก็ mix ตัวนี้ขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ